เมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับทั่วโลกทำให้ครอบครัวหนึ่งต้องพากันหนีความเลวร้ายจากเมืองใหญ่ไปยังเมืองเล็กๆที่อยู่ห่างไกลเพื่อความอยู่รอดการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงจึงได้เริ่มต้นขึ้นสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนังวันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Survival Family ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะหนังเปิดเรื่องมาที่เมืองโตเกียวเย็นวันหนึ่งบนตึกสูงแมนชั่นชั้นที่สิบซึ่งเป็นที่พักอาศัยของครอบครัวหนึ่งมิซึเอะผู้เป็นภรรยากำลังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเริ่มต้นแร่เนื้อปลาตัวโตที่ส่งมาพร้อมกับผักสวนครัวจากพ่อของเธอยังไงดีเธอไม่มีความชำนาญที่จะทำเรื่องพวกนี้เพราะส่วนใหญ่จะซื้อสำเร็จรูปมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตในขณะที่ยูอิลูกสาววัยม.ปลายที่ชอบการแต่งตัวตามแฟชั่นเป็นชีวิตจิตใจได้เดินออกมาแสดงความขยะแขยงกับปลาที่ผู้เป็นตาส่งมาให้และเอาอาหารสำเร็จรูปมาอุ่นในไมโครเวฟส่วนโยชิมนุษย์เงินเดือนบ้างานผู้เป็นสามีก็นั่งกินข้าวและดูทีวีไปด้วยอย่างอารมณ์ดีต่อมาเคนจิลูกชายคนโตก็เดินเข้ามาพร้อมอาหารฟาสต์ฟู้ดในมือเขาไม่ได้ยินพ่อที่เอ่ยทักเพราะใส่หูฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือจนแม่ต้องมาสะกิดบอกเมื่อทักทายพอเป็นพิธีก็เดินเข้าห้องไปยูอิที่อุ่นอาหารเสร็จก็เดินหายไปในห้องของตัวเองเช่นกันวิถีชีวิตในเมืองใหญ่ของครอบครัวนี้ต่างต้องการความสะดวกสบายและความเป็นส่วนตัวกันเสียมากกว่าแต่แล้วเช้าวันต่อมาก็เกิดไฟดับโยชิสะดุ้งตื่นโดยขาดเสียงปลุกจากนาฬิกาที่ตั้งไว้เป็นประจำทุกเช้าทุกคนต่างพากันทำกิจวัตรของตัวเองอย่างรีบเร่งท่ามกลางความรู้สึกขัดใจในความไม่สะดวกที่ไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติรวมถึงอาหารเช้าที่ต้องออกไปหากินกันเองข้างหน้าและวันนี้พวกเขายังต้องเดินลงบันไดจากชั้นสิบเพราะลิฟต์ใช้ไม่ได้อีกโยชิเดินไปถึงสถานีรถไฟฟ้าที่ใช้บริการอยู่ทุกวันทั้งที่ที่ทำงานก็อยู่ไม่ไกลนักแต่วันนี้รถไฟฟ้าก็ต้องหยุดวิ่งและรถยนต์ทุกคันก็สตาร์ทไม่ติดด้วยดูเหมือนตอนนี้มีเพียงรถจักรยานเท่านั้นที่ใช้เป็นพาหนะในการเดินทางได้ดีที่สุดมิซึเอะเดินลงจากตึกเพื่อเอาขยะมาทิ้งด้วยความเหนื่อยก็เจอกับกลุ่มแม่บ้านกำลังยืนคุยกันเรื่องไฟดับและทุกคนต่างคิดว่าควรซื้อเทียนไขและสิ่งของจำเป็นกันเอาไว้ก่อนทางฝั่งโยชิเมื่อเดินมาถึงตึกที่ทำงานก็เจอกับผู้คนยืนออกันอยู่หน้าประตูทางเข้าที่เปิดไม่ได้สุดท้ายต้องทุบบานกระจกเข้าไปในตัวตึกเมื่อมาถึงห้องทำงานก็พบว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ใช้งานไม่ได้เลยซึ่งต่อมาหัวหน้างานก็บอกให้ทุกคนกลับบ้านไปก่อนระหว่างนั้นโยชิจึงได้แวะซื้อจักรยานเพื่อขี่กลับบ้านส่วนที่โรงเรียนของยูอิและมหาลัยของเคนจิก็งดการเรียนการสอนไปในวันนี้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมิซึเอะได้ไปซื้อเทียนไขอาหารสำเร็จรูปและน้ำดื่มเตรียมไว้แต่ก็ต้องเจอกับการเข้าแถวที่ยาวเหยียดเพราะแคชเชียร์ต้องคิดเงินด้วยมือและต้องชำระสินค้าด้วยเงินสดเท่านั้น เย็นวันนั้นครอบครัวของโยชินั่งกินอาหารสำเร็จรูปกัน โยชิยังคงเอางานกลับมาทำที่บ้านอีก คืนนั้นมิซึเอะได้เรียกสามีและลูกๆออกมาดูดาวหน้าระเบียงที่ส่องสว่างอย่างสวยงาม เพราะขาดแสงไฟจากเมืองใหญ่ที่มืดมิด เช้าวันต่อมาที่ทำงานโยชิ หัวหน้างานได้บอกให้ทุกคนกลับบ้านและรอจนกว่าไฟจะมาเป็นปกติ จึงจะกลับมาทำงานได้ ระหว่างที่โยชิปั่นจักรยานกลับ เขาก็แวะธนาคารต่อคิวเข้าแถวเพื่อจะกดเงิน แต่ด้วยจำนวนคนที่มากมายเบียดเสียดและแย่งกันทำให้เขาล้มลงจนได้รับบาดเจ็บ จึงไม่ได้กดเงินตามที่ตั้งใจไว้ และในตอนนี้เครื่องสูบที่แท้งน้ำดื่มประจำหมู่บ้านก็ไม่ทำงาน ทำให้ชาวบ้านขาดน้ำดื่มน้ำใช้ จึงได้รวมตัวกันพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งทุกคนมองว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติและเป็นปัญหาใหญ่ หลายๆ ครอบครัวต่างพากันอพยพไปที่อื่นกันบ้างแล้ว โยชิกับมิซึเอะจึงตัดสินใจจะพาครอบครัวเดินทางไปที่บ้านของพ่อมิซึเอะที่เมืองคาโกชิมะ ลูกๆดูจะไม่เห็นด้วย แต่ก็ไม่อาจเลี่ยงได้ โดยจะนั่งเครื่องบินที่ฮาเนดะไป ดังนั้นพวกเขาต้องปั่นจักรยานไปที่ฮาเนดะก่อน ซึ่งก็อยู่ไม่ไกล ทุกคนจึงเตรียมพร้อมกับการเดินทาง ตอนนี้จักรยานมีเพียงสองคันเท่านั้น โยชิจึงได้ไปซื้อจักรยานมาเพิ่มอีกหนึ่งคัน จากนั้นก็เริ่มเดินทางกันทันที ระหว่างเดินทางก็เจอกับการขายน้ำและอาหารตามข้างทางที่มีราคาสูงกว่าปกติเป็นอย่างมาก เมื่อพวกเขามาถึงสนามบินก็พบว่าสนามบินปิดทำการ เครื่องไม่สามารถบินได้ โดยมีผู้คนมายืนประท้วงกันอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งสี่จึงรีบปั่นจักรยานออกมาและเข้าพักโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ไม่มีทั้งไฟฟ้าและน้ำให้ใช้ เพียงแค่อาศัยนอนกันเท่านั้น ตอนนี้โยชิก็ตัดสินใจจะเดินทางไปคาโกชิมะต่อด้วยรถจักรยาน เพราะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ถึงแม้จะมีระยะทางที่ไกลมากถึง เก้าร้อย กิโลก็ตาม และจำเป็นต้องหาจักรยานเพิ่มอีกหนึ่งคัน พวกเขาได้เอาน้ำและเหล้าอย่างดีไปขอแลกกับจักรยานและข้าวสารจากร้านค้าหนึ่งมา จากนั้นจึงออกเดินทางปั่นมาจนถึงถนนใหญ่ ก็เจอกับผู้คนที่กำลังเดินทางด้วยเท้าและรถจักรยานอยู่เต็มท้องถนน เมื่อปั่นมาถึงคานากาวะก็หยุดพักกันที่ลานหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง มีผู้คนตั้งแคมป์พักกันอยู่มากมาย ต่างก็ขาดแคลนอาหารและน้ำดื่มเหมือนเหมือนกัน แต่พวกเขาทั้งสี่ยังพอมีน้ำเหลืออยู่บ้าง คืนนั้นขณะกำลังนอนหลับ ก็มีชายคนหนึ่งมาขโมยน้ำดื่มไป เคนจิเห็นเข้าจึงรีบวิ่งไล่ตามทันที เมื่อไปถึงก็พบว่าชายคนนั้นขโมยน้ำมาให้ภรรยา เพื่อเอาชงนมให้ลูกน้อยกิน เคนจิจึงเห็นใจและไม่กล้าทวงน้ำคืน เช้าวันต่อมา ทั้งสี่ก็ปั่นจักรยานไปต่อจนถึงหน้าอุโมงค์แห่งหนึ่ง พวกเขาต้องยอมแลกน้ำและอาหารที่มีอย่างจำกัดให้กับผู้หญิงสี่คน ซึ่งเป็นชาวบ้านละแวกนั้น พาเดินนำทางเข้าอุโมงค์ที่มืดมองไม่เห็นสิ่งกีดขวางด้านใน ซึ่งมีระยะทางถึงสองกิโลเลยทีเดียว เมื่อถึงทางออกทั้งสี่ก็ปั่นจักรยานต่อ แล้วมาพักอยู่ที่มีแอ่งน้ำ ถึงตอนนี้น้ำดื่มที่เตรียมมาก็หมดพอดี โยชิจึงได้ลองกินน้ำจากแอ่งนั้นเพื่อประทังความหิว เมื่อออกเดินทางต่อก็เจอกับพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก จึงรีบจอดรถแล้วขึ้นไปหลบฝนอยู่ใต้เสาตอหม้อสะพาน เมื่อฝนหยุดก็พบว่าข้าวของเครื่องใช้ถูกลมพัดเสียหายไปเกือบหมด แถมยางรถจักรยานคันหนึ่งก็พังอีกด้วย สองพี่น้องพากันปั่นจักรยานไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อหาอาหารและของที่จำเป็นต้องใช้ แต่ก็พบว่าข้าวสารอาหารและขนมหมดเกลี้ยง จึงหยิบเอากาวซิลิโคน ทูน่าอาหารแมวที่คิดว่าคนก็กินได้เหมือนกัน และน้ำกลั่นใส่แบตเตอรี่มาแทนน้ำดื่ม และพลุสัญญาณที่เหลืออยู่หนึ่งแท่งมาด้วย ต่อมาเคนจิก็ได้ตัดซิลิโคนเคสโทรศัพท์ของตัวเอง มาทากาวปะติดซ่อมยางจักรยาน เขายอมทิ้งโทรศัพท์ราคาแพงที่เคยหวงนักหวงหนา แต่มาวันนี้มันกลับไม่มีค่าอะไรกับเขาอีกแล้ว จากนั้นก็เดินทางกันต่อ ท่ามกลางสายฝนที่ยังตกลงมาอย่างต่อเนื่อง เวลาผ่านไปพวกเขาจอดพักเหนื่อย และต้องฝืนกินทูน่าอาหารแมวและน้ำกลั่น เพื่อประทังความหิวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ปั่นมาเจอกับครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีสี่คนพ่อแม่ลูกเหมือนกัน ที่กำลังนั่งพักกินอาหารและเล่นไพ่อยู่ข้างทางกันอย่างอารมณ์ดี เคนจิจึงถามไปว่าพวกเขาเอาอาหารและน้ำมาจากไหน ได้คำตอบว่าเอามาจากน้ำที่ไหลจากภูเขาซึมผ่านซอกหินที่มีมอสขึ้น นั่นคือน้ำบริสุทธิ์สามารถกินได้ พวกเขายังบอกถึงวิธีการนำอาหารมาตากลมหรือรมควัน เพื่อเก็บไว้กินนานๆอีกด้วย พร้อมแนะนำว่ามีวัชพืชและแมลงอยู่หลายชนิดที่กินได้ ถึงรสชาติจะไม่อร่อย แต่ก็มีวิตามินสูง จากนั้นลูกชายของพวกเขาก็ถ่ายรูปครอบครัวของโยชิไว้ด้วยกล้องที่ไม่ใช่ดิจิทัล ยูอิจึงเขียนที่อยู่ไว้ให้ เมื่ออัดรูปได้ก็ขอส่งให้กับครอบครัวเธอดู ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ จากนั้นทั้งสองครอบครัวก็ปั่นจักรยานร่วมเดินทางไปด้วยกัน และพวกเขาก็พบกับทหารกลุ่มหนึ่งที่มาจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ยังไม่รู้สาเหตุไม่สามารถเดินเครื่องไฟฟ้าได้ และกำลังจะไปตรวจสอบโรงไฟฟ้าที่ชิซุโอกะอีกที่หนึ่งด้วย จากนั้นทั้งสองครอบครัวก็ได้แยกทางกันไป เมื่อครอบครัวโยชิปั่นมาถึงโอซาก้า ก็พบว่าที่นี่ไม่มีทั้งน้ำและอาหารเช่นกัน ยูอิจึงเกิดรู้สึกท้อและหัวเสียกับการไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า และไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว จนเกิดทะเลาะกับผู้เป็นพ่อจนแม่ต้องเข้ามาห้ามไว้ เวลานี้ทุกคนเริ่มรู้สึกหิว จึงปั่นจักรยานไปต่อ จนถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโกเบ จึงรีบเข้าต่อแถวที่ยาวเหยียดเพื่อขอรับอาหารแจกที่นั่น แต่โชคร้ายที่อาหารดันหมดไปเสียก่อน โยชิพยายามคุกเข่าอ้อนวอนขออาหารให้กับลูกทั้งสอง แต่ก็ต้องจนใจเพราะอาหารหมดแล้วจริงๆ ทั้งสี่พากันจูงจักรยานมากลางทุ่งนาแห่งหนึ่ง ด้วยความอ่อนแรงและหิวกระหายอย่างหนัก ก็บังเอิญเจอหมูตัวหนึ่ง จึงไม่รอช้ารีบพากันวิ่งไล่จับมัน สุดท้ายโยชิก็จัดการฆ่าหมูได้สำเร็จ ทุกคนดีใจมากที่จะได้กินเนื้อหมูให้อิ่มท้องเสียที แต่ก็เจอกับลุงเจ้าของหมูตัวนั้นเข้า เป็นเพราะรั้วไฟฟ้าของฟาร์มหมูไม่ทำงาน หมูเลยหนีออกไปจนหมด โยชิขอโทษที่ฆ่าหมูของลุงจนตาย ลุงบอกว่าต้องช่วยกันจับหมูที่หนีไปกลับมาจึงจะยกโทษให้ ลุงได้พาทั้งสี่มาที่บ้านและทำอาหารให้กินกันอย่างเต็มอิ่ม หลังจากที่ต้องทนหิวกันมานาน จากนั้นพวกเขาก็ช่วยลุงชำแหละหมูตัวที่ตายเอามารมควัน ซึ่งลุงบอกอีกว่าหนึ่งอาทิตย์จึงจะแบ่งให้กินได้ คืนนั้นทั้งสี่ได้อาบน้ำชำระร่างกายกันอย่างเต็มที่ และนอนหลับอย่างสบายในบ้านที่อบอุ่น เช้าอีกวันทั้งสี่ก็พากันไปจับหมูที่หนีไปกลับเข้าคอกให้กับลุงจนครบทุกตัว ช่วงระหว่างที่อาศัยอยู่บ้านลุง ทุกคนก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตตามวิถีชาวนาชาวไร่ในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอย่างมีความสุข ลุงได้ชวนให้พวกเขาอยู่ที่นี่ด้วยกันไปตลอด แต่โยชิก็ได้บอกถึงจุดประสงค์ของการเดินทางว่าต้องไปที่คาโกชิมะ ซึ่งภรรยาและลูกๆก็เห็นด้วย สุดท้ายทั้งสี่ก็ออกเดินทางต่อ โดยลุงได้เอาหมูรมควันและเสบียงอาหารอื่นๆไว้ให้กินระหว่างทาง ทั้งสี่ปั่นจักรยานมาเรื่อยๆจากถนนใหญ่ถึงสามวัน ก็เจอกับแม่น้ำที่ขวางกั้นอยู่ แต่พวกเขาก็ยังไม่ถอดใจ ได้ช่วยกันเก็บท่อนไม้และกระป๋องพลาสติกมาผูกต่อกันทำเป็นแพเพื่อข้ามไปอีกฝั่งให้ได้ พวกเขาจอดรถไว้แล้วนั่งแพข้ามไปรอบแรก มิซึเอะกับยูอิลงและรออยู่ โยชิกับเคนจิล่องแพกลับไปเพื่อเอาจักรยานกลับมาอีกครั้ง แต่ระหว่างนั้นเกิดฝนตกหนัก กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวจึงซัดจนแพแตก เคนจิจึงว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน ส่วนโยชิที่กำลังว่ายตามก็ถูกจักรยานตกทับลงใต้น้ำ และถูกกระแสน้ำซัดลอยหายไปทันที ทุกคนพยายามร้องเรียกและวิ่งตามแต่ก็ไม่เป็นผล เมื่อฝนหยุดตก เคนจิก็ตามไปเจอเพียงผมปลอมของพ่อที่เอาไว้ใส่ปิดหัวล้านเท่านั้น ทั้งสามรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องเสียผู้เป็นพ่อไป แต่ก็ยังต้องมุ่งหน้าเดินทางต่อ ทั้งสามเดินมาตามรางรถไฟด้วยจิตใจที่หดหู่ มิซึเอะยังคงเหม่อลอยเศร้าเสียใจคิดถึงสามีจนกินอะไรไม่ลง ลูกๆต้องคอยให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง ในขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น ยูอิก็เจอกับหมาตัวหนึ่ง เธอนึกสงสารจึงเอาหมูรมควันให้มันกิน แต่ไม่นานมันกลับมาพร้อมพวกอีกสี่ตัวและกระโจนเข้าแย่งอาหารจากกระเป๋าที่มิซึเอะสะพายอยู่ จนเธอล้มกลิ้งตกลงไปไหล่ทางที่ลาดชันจนขาหัก เคนจิกับน้องสาวจึงรีบตามลงไปช่วยพยุงเธอขึ้นมา ในขณะที่ฝูงหมาก็รุมกินอาหารจากกระเป๋าจนหมดเกลี้ยง ทั้งสามรีบเดินหนีด้วยความหวาดกลัว แต่แล้วพวกมันก็พากันกระโจนหนีหายเพราะเสียงหวูดรถไฟที่กำลังวิ่งมาและจอดลง ทั้งสามได้รับความช่วยเหลือและขึ้นมาอยู่บนรถไฟที่มีผู้โดยสารนั่งอยู่เต็มไปหมด เจ้าหน้าที่ช่วยปฐมพยาบาลขาที่หักให้กับมิซึเอะ เมื่อถูกถามถึงผู้เป็นพ่อ ทั้งสามก็พากันร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจอีกครั้ง ตัดมาที่ชายฝั่งแม่น้ำ โยชิที่ถูกกระแสน้ำพัดนอนหมดสติอยู่ได้ฟื้นขึ้นมา เขารีบลุกขึ้นแล้วเดินไปตามทางอย่างอ่อนล้าและหมดแรงนั่งอยู่กลางทุ่งนา ในขณะที่รถไฟกำลังจะวิ่งผ่าน เมื่อเขาเห็นจึงพยายามจะร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีแรงมากพอที่จะทำได้ เขาฉุกคิดแล้วรีบล้วงเอาพลุสัญญาณจากกระเป๋ากางเกงออกมาจุดเพื่อขอความช่วยเหลือทันที มิซึเอะที่นั่งอยู่ในรถไฟ เมื่อมองเห็นพลุและเห็นว่าคนจุดคือโยชิจึงรีบตะโกนบอกให้เจ้าหน้าที่หยุดรถไฟทันที เมื่อรถจอด สองพี่น้องก็รีบวิ่งลงไปช่วยผู้เป็นพ่อขึ้นมาบนรถไฟอย่างรวดเร็ว พวกเขารู้สึกดีใจกันเป็นอย่างมาก มันเหมือนความฝันที่ทุกคนเฝ้าภาวนามาโดยตลอด สุดท้ายโยชิก็ปลอดภัยและได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอีกครั้ง มิซึเอะเอาผมปลอมยื่นให้โยชิ เขารับมันมาแล้วปล่อยมันทิ้งออกนอกหน้าต่างปลิวหายไป เขาคิดว่าคงไม่มีความจำเป็นต้องใช้มันอีกแล้ว เมื่อรถวิ่งมาจะถึงอุโมงค์ ผู้โดยสารข้างๆได้เตือนให้ทั้งสี่ปิดหน้าต่าง แต่พวกเขาไม่ได้ยิน รถที่วิ่งเข้าอุโมงค์ก็มีเขม่าวควันจากเชื้อเพลิงหัวรถจักรปลิวเข้าทางหน้าต่างเต็มไปหมด เมื่อรถออกจากอุโมงค์มา ทุกคนในรถต่างพากันหัวเราะขบขันที่ได้เห็นใบหน้าของแต่ละคนที่เปื้อนเขม่าวควันดำ วันที่หนึ่งร้อยแปด ในที่สุดทั้งสี่ก็เดินทางมาถึงชายหาด และได้เจอกับพ่อของมิซึเอะกำลังยืนตกปลาอยู่ พวกเขาไม่รอช้ารีบวิ่งไปหาด้วยความดีใจ การเดินทางของพวกเขาได้ประสบความสำเร็จแล้ว สองปีต่อมา ทั้งสี่ได้ใช้ชีวิตตามวิถีชาวบ้านแบบเรียบง่ายอย่างมีความสุข เคนจิกับพ่อได้ออกไปหาปลากับชาวบ้านอยู่เสมอ ยูอิก็หัดทอผ้าจนมีฝีมือที่ดี ส่วนมิซึเอะก็เป็นแม่บ้านได้อย่างเต็มสูตร มันเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่เคยคิดที่จะทำ และไม่คิดว่าเมื่อทำแล้วจะมีความสุขมากมายขนาดนี้ เช้ามืดวันหนึ่ง โยชิก็สะดุ้งตื่นมาเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เขาเดินตามออกมาหาเสียงนั้น และก็พบว่ามันคือเสียงนาฬิกาปลุกที่เก็บไว้ในห้องเก็บของ ทุกคนที่เหลือพากันตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงผ่านลำโพงตามสาย แล้วแสงไฟจากหลอดไฟทุกดวงในหมู่บ้านก็สว่างขึ้น ดูเหมือนทุกอย่างกำลังกลับมาเป็นปกติแล้ว ในเวลาต่อมาที่เมืองโตเกียว ก็ถูกทำความสะอาดและบูรณะทุกอย่าง รัฐบาลได้แถลงข่าวถึงเหตุการณ์ไฟฟ้าดับทั่วโลกเมื่อสองปีครึ่งที่ผ่านมา ว่าอาจมีสาเหตุมาจากเปลวสุริยะ หรือดาวหางที่โคจรมาใกล้โลก หรืออาจเป็นการก่อการร้ายไซเบอร์ที่หวังผลต่อโครงข่ายพลังงานและโรงไฟฟ้า แต่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเหตุไฟฟ้าดับได้หยุดการทำงานของคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดได้อย่างไร เช้าวันนี้มิซึเอะกำลังเตรียมแร่ปลาตัวโตเพื่อเก็บไว้ทำอาหารเย็น ยูอิกำลังจะไปเรียน เธอพกเอาเสื่อที่ทอเองกับมือตอนอยู่บ้านตาไปด้วย เคนจิก็พร้อมจะไปเรียนแล้วเหมือนกัน ทั้งสองไม่ลืมที่จะหยิบเอาข้าวกล่องไปกินที่โรงเรียนด้วย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น มิซึเอะรับสาย แล้วรีบหยิบข้าวกล่องที่โยชิลืมไว้ วิ่งตามลูกๆลงลิฟต์ไปพร้อมกัน เมื่อลงมาถึงด้านล่าง โยชิก็ปั่นจักรยานมาถึงหน้าตึกพอดี ในขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่เอาจดหมายมายื่นให้กับมิซึเอะ เมื่อเธอเปิดดูก็พบว่าเป็นรูปถ่ายของครอบครัวเธอเอง ที่อีกครอบครัวหนึ่งเคยถ่ายไว้ให้ ทั้งสี่มองดูรูปถ่ายด้วยหัวใจที่พองโต ย้อนนึกถึงเรื่องราวการเดินทางประสบการณ์ที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตที่ผ่านมา ในความเลวร้ายก็แอบแฝงไว้ด้วยสิ่งดีๆมากมายหลายอย่าง พวกเขาได้เรียนรู้ว่าเมื่อเจอกับความลำบาก เราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ แค่คิดว่าต้องละทิ้งความสบายและบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไป อย่าใส่ใจกับทุกสิ่งและทุกเรื่องที่ไม่จำเป็นในชีวิตมากเกิน แล้วหนังก็จบลงนะคะ จากเรื่องนี้แอดได้ข้อคิดว่าสิ่งปรุงแต่งในชีวิตของคนเรานั้นมันอาจช่วยอำนวยความสะดวก และทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นก็จริง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะขาดมันไม่ได้ เรายังคงอยู่ได้โดยไม่มีมัน และรู้ว่าอะไรคือความจำเป็นที่แท้จริงของการดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ